ธรรมทุกธรรมที่อยู่ในร่างกายของมนุษย์สัตว์สิ่งของ กำกับบังคับควบคุม ให้ ชีวิตเป็นยังอยู่ ของมนุษย์สัตว์สิ่งของ เป็นพื้นที่ให้กับธรรม ที่สามารถ ดึงดูดบอกเกิดให้ธรรมอื่นๆเกิดเป็นธรรมของตนเอง ดึงดูดบอกเกิดให้ธาตุ เป็นพื้นที่ให้กับ ธรรม ที่สามารถดึงดูดบอกเกิดธรรมอื่นๆให้เกิดเป็นธรรมของตนเอง ให้ธาตุ มีชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นไปตาม ธรรม ที่กำกับบังคับควบคุม เพื่อเป็นพื้นที่รวบรวมรักษา ธรรม ที่มีอำนาจมากกว่าธรรมอื่นในพื้นที่ของธาตุนั้นๆ เพื่อขยายพื้นที่ ของธรรมนั้นๆครอบคลุม ไปยังธรรมอื่นๆ ทุกนิพพาน เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรม ของธรรมนั้นๆธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นความรักบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตัวตน ที่แท้จริงของนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดให้ธาตุ ทุกธาตุ ทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ให้ธาตุทั้งหมด มีชีวิต เป็นยังอยู่ด้วยธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อทำให้ทุกนิพพานเกิดเป็นนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นที่สุด แห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ทำให้นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ยิ้มแย้มแจ่มใส ปีติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัดไม่คับแคบ เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้าง ผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตัวตาดูแล นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้สร้างที่สุด แห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษา ให้ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ให้บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เกิดเป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เป็นปกติมาตรฐาน ของท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ให้บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางไหลเวียน รุกเข้าหาธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุที่มาจากทุกนิพพาน ให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วย ของธรรมทั้งหมด ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุทั้งหมด ดึงดูดบ่อเกิดให้ธรรม ทั้งหมดเกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุทั้งหมด เกิดเป็นธาตุ มีชีวิต เป็นยังอยู่ ด้วยธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้มนุษย์ สัตว์ สิ่งของ เกิดเป็นลักษณะมหาบุรุษ เกิดเป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ให้ร่างกายมนุษย์ สัตว์สิ่งของ รวบรวมธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมธาตุ ให้มีชีวิตเป็นยังอยู่ ด้วยธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุ อยู่อย่างมั่นคงยั่งยืน ไม่เสื่อมสลาย ตามกำลังอำนาจ ของธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อสร้าง ที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ในตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย ของธาตุ ที่ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อกเกิดให้ธาตุ เป็นไปตามเครื่องจักรละเอียด พลังงานละเอียดของธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุ เกิดเป็นเครื่องจักรหยาบ เป็นพลังงานหยาบ ตามกำลังอำนาจ ของ ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อกเกิด ให้ธรรมทั้งหมด ธาตุทั้งหมดที่มาจากทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ที่อยู่ในร่างกายของท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เกิดการไหลเวียน ของกระแสธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไปตามธาตุละเอียด ธาตุหยาบ ที่อยู่กันเป็นมิติ ของร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของ ให้เกิดเป็นทานศีลสมาธิ เกิดเป็นศีลห้า เกิดการรวบรวมรักษาธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษาธาตุ ให้มีชีวิตเป็นยังอยู่ด้วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมเป็นมิติ เป็นแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้าง เลี้ยงรักษา ให้มนุษย์ สัตว์ สิ่งของ รู้เห็นธรรมทั้งหมด รู้เห็น แผนผังสำเร็จ เวลาของธรรมทั้งหมด ให้เป็นพื้นที่ของธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เกิดเป็นชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดอาหาร เป็นพืช ไม่นำซากมนุษย์สัตว์สิ่งของมาเป็นอาหาร ไม่นำมาเป็น ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียด ทั้งหยาบซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่อยู่ในร่างกายมนุษย์ สัตว์ สิ่งของ ที่ตั้งแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ในโครงสร้าง ก ท ม ข อ ที่ทำให้ มนุษย์สัตว์สิ่งของหลับไหล ไม่รู้เห็นธรรมทั้งหมด ให้เป็นไสยศาสตร์ไสยเวท คุณไสยมนต์ดำ เดรัจฉานวิชา บูชายันมนุษย์สัตว์สิ่งของ รวบรวมซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ บังคับหลอกลวง ให้นำซากมนุษย์สัตว์สิ่งของมาเป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ให้เกิดภัยจากธรรมกิเลส ภัยธรรมชาติของกิเลส ภัยพิบัติ เกิดสงคราม ขาดแคลนอาหาร ที่เป็นพืช ทำให้พืชเสื่อม คุณภาพ กิเลสสร้างเป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาในทุกรายละเอียด เพื่อให้มนุษย์สัตว์สิ่งของศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยเคารพบูชากิเลส รวบรวมความรัก ของธรรมกิเลส เป็นความไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทร ไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม เป็นโลภโกรธ หลง เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหา ที่กิเลส บังคับหลอกลวง ยุแย่ ให้มนุษย์สัตว์สิ่งของเป็นศัตรูกับตัวเอง เป็นศัตรูซึ่งกันและกัน ให้เป็นคู่กรรมคู่เวรเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ อาฆาตมาตร้ายเบียดเบียนจองเวรกับตัวเอง กับซึ่งกันและกัน รวบรวมความรักของธรรมกิเลส รวบรวม ธาตุ ที่อยู่ในอำนาจความรักของธรรมกิเลส ให้ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวาง มนุษย์สัตว์สิ่งของ ที่กิเลสสร้างเลี้ยงรักษาไม่มีทาน ไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้า ร่างกายเป็นพื้นที่ให้กับความรักของธรรมกิเลส ทำให้ ร่างกายเสื่อมสลายเกิดแก่เจ็บตาย เกิดเป็นซาก มนุษย์สัตว์สิ่งของ ซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ มีกิเลส อยู่หนาแน่น มีธาตุ ที่มีชีวิต เป็นยังอยู่ด้วยธรรมกิเลส อยู่ในซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ ซากมนุษย์สัตว์สิ่งของมีชีวิต เป็นยังอยู่เป็นไปตามเครื่องจักร ละเอียดพลังงานละเอียดของธรรม กิเลส เป็นเครื่องจักร หยาบ เป็นพลังงานหยาบ ตามกำลังอำนาจของธรรมกิเลส กิเลสที่อยู่ในร่างกาย มนุษย์สัตว์สิ่งของ ในซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ ดึงดูดบอกเกิด ให้ธรรมทั้งหมด เกิดเป็นธรรมกิเลส ดึงดูดบอกเกิดให้ธาตุทั้งหมด เกิดเป็นธาตุมีชีวิตเป็นยังอยู่ด้วยธรรมกิเลส ทำให้ ร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของ ซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ ตายจาก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีชีวิต เป็นยังอยู่ด้วยธรรมกิเลส เป็นอบายภูมิ เป็นพื้นที่เป็นภพภูมิของกิเลส กิเลสทำให้เสื่อมสลาย ให้เป็นวัฏฏะสงสาร กิเลสบังคับหลอกลวง ให้นำซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ มาเป็น ทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียดทั้งหยาบ กิเลสทำให้เกิดเป็น บูชายัญ มนุษย์สัตว์สิ่งของ เพื่อรวบรวมซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ ให้เกิด มิจฉาอาชีพห้าลักษณะ อาชีพ ค้าอาวุธค้ามนุษย์ค้าสัตว์ ค้าสิ่งเสพติดให้โทษ ค้ายาพิษ เพื่อรวบรวมซาก มนุษย์สัตว์สิ่งของ ที่กิเลสบังคับหลอกลวง ว่าซากมนุษย์สัตว์สิ่งของมีค่ามีราคา มีประโยชน์ เป็นไปตาม ธรรมกิเลส ที่บังคับหลอกลวง ให้อยู่ในแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลสกทมขอ ให้อยู่ในภัยจากธรรมกิเลส ภัยธรรมชาติของกิเลส ภัยพิบัติ สงครามทำลายล้าง ขาดแคลนอาหาร ที่เป็นพืช ทำให้พืชเสื่อมคุณภาพ ทำให้ มนุษย์สัตว์สิ่งของหลับไหล ไม่รู้เห็น การบังคับควบคุมหลอกลวงของธรรมกิเลส ที่บังคับหลอกลวง ให้มนุษย์สัตว์สิ่งของ ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้า เกิดเป็นชาวศิวิไลของกิเลส ที่รวบรวมรักษาความรักของธรรมกิเลส รวบรวมรักษาธาตุ ที่อยู่ในอำนาจกำลังความรักของธรรมกิเลส ที่กิเลสบังคับหลอกลวง ให้ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวางมนุษย์สัตว์สิ่งของซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ ที่อยู่ในแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ให้ยึดมั่นถือมั่น บูชายัน มนุษย์สัตว์สิ่งของ เพื่อรวบรวมซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ ให้อยู่ในมิจฉาอาชีพห้าลักษณะ อาชีพค้าอาวุธค้ามนุษย์ค้าสัตว์ค้าสิ่งเสพติดให้โทษค้ายาพิษ มิจฉาอาชีพแต่ละอาชีพ สนับสนุนส่งเสริมซึ่งกันและกัน ตามกำลังอำนาจ ของธรรมกิเลส ให้เกิดเป็นมิจฉาอาชีพห้าลักษณะ กิเลสทำให้เกิดเป็นยุค บูชายันมนุษย์สัตว์สิ่งของ ยุคมิจฉาอาชีพห้าลักษณะ ตามแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอ เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมของกิเลส บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้เรียนรู้ จากธรรมทุกธรรมที่มาจากทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ดึงดูดบอกเกิดธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้เรา อดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยเคารพบูชา ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่ออยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ร่างกายของเราเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ให้บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีกระแสธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรไหลเวียน เกิดเป็นทานศีลสมาธิเกิดเป็นศีลห้าเป็นชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอาหารเป็นพืชเป็นแร่ธาตุ